น้อง แม่หมอนขั่วแมงขนูนเด้อ ซื้อแมงขนูน 20,000 กีบ 70 กว่าบาท แมงขนูนสั่นเอาในต้นมะขามนะ เขาจะเอามาขาย มันๆ เลยพี่น้อง แมงขนูนยามนี่นะ แม่หมอนขั่ว ไฟยังบ่ได้ฮ้อน โอ้ย บินแล้ว
สุกแล้วบ่แม่
สุกแล้ว
สุกแล้ว อันนี้คือปิ้งไก่ อันไปซื้ออันมาจากตลาดว่าแม่
ปิ้งไก่ ลาบซี้น
ลาบซี้น มีแจ่วปลาแดกจ้ำพร้อม พร้อม มาแซ่บๆ นำกันเด้อ
แล้วเรียบร้อยพี่น้อง ขั่วแมงขนูน อาหารบ้านเฮาเด้อ อาหารบ้านๆ <laughs> แมงขนูนนี่สิไปสั่นนะ ต้นมะขามอยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนา มา อันนี้ก็ปิ้งไก่ นี่ก็ลาบเนื้อ มากินข้าวเที่ยงนำแม่หมอนเด้อ หมดทุกผู้ทุกคนเด้อ สบายดีพี่น้อง มากินข้าวนำแม่หมอนเด้อ หมดทุกคนเด้อ FC ทางลาว ทางไทย ทางต่างประเทศ ลูกๆ หลานๆ น้องๆ เพื่อนๆ เอื้อย มาเด้อ กินกันเด้อ อาหารบ้านเฮาเด้ ขั่วแมงขนูนเฮาก็สิได้กิน มากินขั่วแมงขนูนนำแม่หมอน <laughs> แมงขนูนน้อยมันอยู่ต้นมะขามนะ มะขาม ใบมะขามอ่อนโป่งใหม่นะ กลางคืนเอาสาดไปปูแล้วก็สะเลา เก็บเอาพี่น้อง มา มา
ไปซื้อเอาบ่
กินนำกัน ซื้อเอา แม่ไปตลาดมื้อเช้า จอกม่วงให้แม่ จอกใหญ่นะ จ้ะ กินแต่น้ำ ฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง กินข้าวเที่ยงนำกันเด้อมื้อนี้
ฮ้อนแท้ฮ้อนว่า
ก็ว่าแหละ
เอ้า
ชิ้นงัว
แดด แดดแท้แดดว่า แต่จะไปของกะปอมได้ได้ กะปอมออก
จะเอาไปขาย
12 13 ตัวต่อ 10,000 ต่อ 40 บาท แต่เก่ากับแม่มอนได้ไปของกะปอมนะ เก่งเด้อแม่มอนไปของกะปอมพี่น้อง ทิวเป็นดอก <laughs> ก็เป็นทิวเห็นเอาของมาโลด อยู่ตูบมันยังไปไกลบ่ได้เลยฮ้อน อยู่ตารางไข่แน่เย็น ใส่เกลือหน่อยเดียวคือแบบเค็ม
แซ่บแล้ว
แซ่บบ่ แม่ว่าจะเค็มหน่อยหนึ่ง
ตั้งแต่ถูกมันออกเย็นนะ
ก็หาไฟมาซับออกให้ มาออกอีก ลงเขา
เนี่ย
ยากไปไกลกันไกลล่า ค่าหนึ่ง15,000ก้อย ไก่ใหญ่นี่ปิ้งก้อย ใส่สมมดแดงแซ่บด้วยพี่น้องก้อยไก่ ปิ้งเอามาผักผัก เอาสมมดแดงใส่ สุดยอดเลยล่ะก้อยไก่ มันก้อยดิบได้ปิ้ง <laughs> เห็นว่าก้อยก้อยสวัสดี <laughs> ปิ้งมันสุกไปก็มาผักนะ สมมดแดงใส่ไก่ใหญ่แบบนี้ ไก่ผูตัวใหญ่นะ แซ่บ
เอาตัวเอา แกงปลาใส่หน่อไม้ส้มไปเมื่อคืน
เราจะปลามากินบ่ แกงปลาแซ่บ แซ่บแล้วแกงปลา
เอาเผ็ดหนึ่งเผ็ดเผ็ด ใส่ทางนั้นก่อน
เพชรแม่ไปตำไม่ซอยใส่โลด มันเผ็ด
ก็ทำการเป็นหมากนะ
ถ้าจะเผ็ดก็กินเป็นเลยนั่นนะ แซ่บแกงปลา แกงปลาฉันไม่สุกขึ้น ก็คือกินยาฮ้อนๆแบบนี้ กินยังกับบ่แซ่บเป็นหยังฮ้อน ได้แต่น้ำ กินแบบนี้แล้วเนี่ย อาหารบ้านเฮาเนี่ย แซ่บสุดแล้วแม่ขนุนเนี่ย ตำป่นก็แซ่บ ตำป่น แต่น้ำจุจิ ลวกผักกินกับ <laughs>
ลาบนะเนี่ย
ลาบเนื้องัวนี่แล้ว 10,000
เขาจะมาปล่อยแบะ ไปหากินต้นนั่นต้นนี้เนี่ย
ดอกมะม่วงแม่หมดเลย ขายตู้บ่อัด เลยบ่ได้กินจักเทื่อ
กับมะม่วงมันเป็นแล้วมันบ่ได้กินจ้ะ
เป็นดอกแล้วก็กัด เป็นดอกแล้วก็กัด
หยาบดูหยาบคือของเราอีกบ่
หยาบ ไก่ใหญ่ ไก่แก่แล้วมันหยาบ ไก่นี่เขาอบ ไก่แก่นี่เขาบ่เอามาปิ้งดอก เอาไก่แก่มาปิ้ง
อบเฮ็ดอันไข่พะโล้ ไก่พะโล้
อบมันไปเปื่อย ซอยเฮาแน่ ซอยเฮาแน่ ซอยซะ หมู่คู่เดียวกันพี่น้องเอ้ย ตลาด จะเป็นซอย ไปตลาดนะกระจากกระจวยใส่แบบมีแต่ผู้รู้จัก แต่แม่มอนบ่ฮู้เขา เขาฮู้แม่มอน นั่นก็อยากให้ซอย ผู้นี้ก็อยากให้ซอย <laughs> 1,000 2,000 ไปให้ซอยก็แนบซอย <laughs> ซื้อผักซอยแหน่ 1,000 กีบ สามมัดสอง 1,000 2,000 ก็ดีใจนะ คันได้ซอยเพิ่นนะ คนขอทานก็หลายได้ตลาดก็จักผู้ใด <laughs> จักผัวจักเมียจักลูกจักเต้า อุ้มลูกผูกมาในตลาดเชโน ใจอยากหัว ให้ผู้หนึ่งผู้หนึ่งมา ให้ผู้หนึ่งผู้หนึ่งมา <laughs> เจ้ามาแต่บ้านใด มาแต่บ้านจัดสรร คนลาวเทิงนะพี่น้องค่ะ บ้านจัดสรรทางใด ทางเมืองชล ไกลๆ นะ หน้าฮอดเด้ เมืองชล ผมขาดเป็นเกาะบ่ ทำมาก็นอนนำตลาดตะลีนะ มันคิวรถ ขอละให้ นี่หมอน่ะคือเห็นแต่ข้าวอดีต อุ้มลูกไปหาขอเขา คันเฮือนใดเพิ่นบ่ให้ น้ำตาตกพึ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 กลงหัวคันได มาคิดใส่ตัวเองขอแล้วก็ให้ไปนะ คือนั้น ตัวเองมีอดีต แม่หมอนน่ะมีอดีต ผ่านมาแล้ว เจียลูกไปหาขอเขา พี่น้องเอ้ย เทื่อขึ้นไปเนี่ยเห็นข้าวสารเต็มกระบุงอยู่ เพิ่นสีไว้ บ่มีเพิ่นว่า ข่อยก็บ่มี ข่อยก็ย้านบ่กุ้มกินเพิ่นว่า ไปขอ ไปขอปากเปล่า แม่หมอนมีห่อยาปุก มียาปุก มีหมากพริกแห้ง มีแป้งนัว เฮ็ดเป็นห่อเป็นห่อไปยายนะ ขึ้นเฮือนนั่นแหละจกออก ยายขอเพิ่นกระปุกกระเบือ เอาแต่เพิ่นสิศรัทธาสิให้นี่ คันขึ้นเฮือนใดบ่ได้แม่หมอนน้ำตาตกพึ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 กเห็นมันเห็นนะ มันเห็นข้าวเต็มกระบุงอยู่กับบ่ให้นะ ตักให้ซะจักถ้วยน้อยซะกะไคอยู่ พอกระบุกกระเบือนะ บ่ให้จักดิ <laughs> เกียลูกลงเฮือนน้ำตาตกพึก โอ้ ถึงความทุกข์ความยากที่ผ่านมานะ ผ่านมาหมดแล้ว แม่หมอนได้ประสบการณ์มาหลาย คิดคุมื้อนี่ตำอึกอึกอึกเอาคุมื้อนี่ อันคิดอดีตแต่กี้ แต่คราวเลี้ยงลูกเลี้ยงน้อย ตำเนี่ย ตาตกพี่น้องเอ้ย เอา คลิปนี้ก็แม่หมอนลาไปก่อนเด้อ อย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้อ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ ซับสไครบ์ให้ช่องน้องน้ำขีงยายหมอนเด้อพี่น้องเด้อ บาย